สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ เบิ่งแม่ใหญ่เก่งใส่เบิ่ง ข้าวอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องค่ะ เป็นข้าวเบาจ้า เขาเอิ้นข้าวนางงามพี่น้อง กำลังเพิ่งออกนี่ล่ะ ให้เบิ่ง ข้าวตัวนี้เป็นข้าวเหนียว ก็กินดีกินแซ่บคือกันจ้าพี่น้องจ้า อันนี้เป็นข้าวดำเด้อนี่ ดำได้ประมาณจักสิเดือนหนึ่งนี่ล่ะ เดือนกว่านี่แหมพี่น้องคะ ดำอัน ดำหล่าๆ แหม เบิ่งเด้อ แดด แดด แดดส่อง แดดส่อง เห็นบ่พี่น้องคะ อันเอากล้าแก่ๆ เพิ่นแก่แล้ว จนเพิ่นว่าสิออกแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็แตกกอดีๆ เด้พี่น้องคะ แล้วเบิ่งแหน่ ให้เบิ่ง พุ้นน่ะ นี่ให้เบิ่งเด้อนี่ นี่ ดำได้จักประมาณเดือนหนึ่งนี่ล่ะ เพิ่นก็พร้อมหมู่เด้ เพิ่นฟ้าวเนาะ เบิ่งย่างดีๆ เด้อ นี่ข้อยสิตกกันแท้เด้อนี่ อันนี้เป็นข้าวของแม่ใหญ่ดี มายามเพิ่น มายามแม่ใหญ่ดี พุ้นเจ้าของเพิ่นน่ะ พุ้นอยู่เทิงกระท่อมพุ้น ยากแต่กับงัวอันนั้นก็ได้ อุ้ย เบิ่งให้เบิ่งให้ย่างเลาะ เป็นข้าวเหนียวที่ได้กินก่อนหมู่เด้อค่ะ เป็นข้าวเบา อ่อนนุ่ม ข้าวตัวนี้ เขาสิได้เกี่ยวอยู่ช่วงประมาณปลายตุลาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เนี่ยบ่โดนเด้อจ้า เพิ่นเป็นข้าว 3 เดือน ปลายเดือน ปลายเดือนนี่แหละนี่ สิได้เกี่ยวเพิ่นนี่ แม่ใหญ่ดีมีอยู่สองสาม สามไฮ่เนาะ ยายดีเนาะ ผุ้นไปทางพี้เนาะ อยู่โคกๆ เด้อพี่น้องค่ะ คันผู้ใดอยากกินก่อนหมู่จั่งซี้ก็ใส่หม่องโคกๆ หม่องน้ำไหลลงจากโคกลงมานี่พี่น้องค่ะ บ่ต้องไปใส่เลิกเด้อ น้ำหลายเพิ่นก็บ่ค่อยมักน้ำหลายดอก ย้านล่ม อันนี้เพิ่นก็บ่ล่มดอกนี่พี่น้อง เกี่ยวได้กินก่อนหมู่ นี่ ให้เบิ่งเด้อ ให้เบิ่งเด้อ ส่วนมากเขาสิทันแบบออกพรรษาไปจั่งซี้นะ อุ้ย แล้วเบิ่งแหน่ บ่อยากลงไปเด้อพี่น้อง น้ำ มีน้ำอยู่ บ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้เป็นข้าวดำ โอ้ แดดแจ่มเลย เหลี่ยมตาบ่จ้าพี่น้องคะ นี่เขากำลังออกใหม่ๆ นี่ ฮวงเขานี่พี่น้อง เป็นข้าวเม็ดเรียวเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเม็ดเรียว ถ้าผู้ใดสนอกสนใจก็โทรหาแม่ใหญ่เก่งได้ สนใจแบบว่า ก็อยากกินก่อนหมู่จั่งซี้นะ มีนาโคกๆ จั่งซี้ สายพันธุ์อยู่บ้านมันหายแล้ว มันเบิดแล้ว มันดับแนวจั่งซี้ ก็โทรหาแม่ใหญ่เก่งได้ ข้าวนางงาม ย่างแฮงบ่ได้เด้อพี่น้องค่ะ แม่ใหญ่เก่งสิตกกันแท้ มันหก ให้เบิ่ง นี่ เป็นคือจั่งฝนสิตกละ ฮ้องหึมๆ ฮ่ำๆ อยู่ ออกเบิดแล้วพี่น้องคะ นี่ ช่วงเดือนนี่ ช่วงปลายเดือน ปลายเดือนกันยานี่ออกแล้ว อีกประมาณ ช่วงเลาะปลายตุลานี่ก็ได้เกี่ยวแล้วค่ะพี่น้อง นี่ ตัวนี้เป็นข้าวหว่านจ้ะพี่น้องคะ นี่ ตัวนี้เป็นข้าวหว่าน เขาก็ได้หลายคือกัน กินดีกินแซ่บคือกันล่ะพี่น้องคะ นี่ ผู้ใดมีก่อนนี่ โอ้ย ไปหาขอเขาเด้ ไปหาขอเปลี่ยนเขา อยากได้กินข้าวใหม่นำเขานะ ผู้ใดบ่อยากขอหมู่ก็มาเอาไปปลูกเอาเด้อ นี่ ว่าแต่มันสิบ่ได้กินเด้พี่น้อง หญ้าหลายหลายๆ แล้งก็แล้ง เพิ่นก็ยังได้กินพุ้น สองไฮ่ติดกันทั้งพุ้นพี่น้องค่ะ นี่อยู่โคกๆ นี่ น้ำโคกไหลมานี่พี่น้องค่ะ มันก็ยังยาว มันก็ยังสูงงาม นี่ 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 เห็นบ่ เห็นบ่ งามบ่ งามบ่ อันนี้แม่ใหญ่เก่งอยู่เทิงกันแท้เด้นี่ ก็สิท่วมหัวพุ้นเด้พี่น้อง นี่ ข้าวนางงามแม่ใหญ่เก่งก็เคยเสนอไปแล้ว เคยอยู่อันตะปีกายนี่ ปีนี้ ของปีนี้ ปี 67 นี่ก็เฮ็ดให้เบิ่งอีก เพื่อว่าพี่น้องสนใจ แบบว่ามันดับแนว มันดับแนวเนี่ยก็อยากหาจังซี้แหม อยากหา โอ้ย ไปลองเบิ่งใส่จัก ไปจักไฮ่สองไฮ่จังซี้แหมพี่น้อง พอได้กินก่อนหมู่นำเพิ่นจังซี้ พอได้กินอันออกพรรษานำเพิ่นจังซี้นะ ผู้ใดมีนาโคกนาเขินนาขี้กระต่ายจังซี้แหมพี่น้องคะ แม่น ใส่ข้าวต้ม อันออกพรรษาอันบ่ยาย เนาะ นั่นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบคนทิ้งแนวหลายเด้ บางคนก็ทิ้งแนว เคยหา เคยได้กิน ออกพรรษาก็ได้กินข้าวใหม่จังซี้นะ บ่ต้องได้ไปซื้อเขา เฮามีไฮ่มีนา เฮาก็เฮ็ดไว้จักไฮ่หนึ่งจังซี้พี่น้อง ซื้อเม็ดพันธุ์ไปจักนิดจักหน่อยไปจังซี้นะ ไปหยอดหรือว่าไปหว่านก็ได้ ไปดำก็แฮ่งได้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวนางงามจ้า เฮ็ดให้พี่น้องเอฟซีให้เบิ่ง ก็ดำละลาหนึ่ง ดำได้เดือนเดียวหนึ่งเพิ่นก็ฟ้าวว่าซั่น ใส่ปุ๋ยทีเดียวเพิ่นก็ฟ้าวเนาะ เพราะว่าเอาต้นข้าวต้นแก่จนว่ากล้าแก่มาแล้วมา เพิ่นก็ฟ้าว เพิ่นก็แตกกอดีคือกัน เบิ่งแหน่ งามหลายพี่น้อง แม่น กล้าจนเขาสิมานแล้ว แม่ใหญ่ดีเพิ่นกะไปหลกข้าวหว่านมาดำได้ไฮ่หนึ่ง เก่งคักแม่ใหญ่นี่ ก็สิได้หลายปุ๋ยของเพิ่นอยู่นี่ ไฮ่นี่ ฝากบอกเอฟซีเด้อ อยากได้ก็อันกดโทรมาหาแม่ใหญ่เก่งเด้อจ้า กดติดตามให้แหน่ ผู้ใดเข้ามาใหม่ๆ กดอันติดตามให้แม่ใหญ่เก่งนำแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องค่ะ